สวัสดีบ้า
เอาแล้ววะเอาแล้ววะ
โซล่า
นั่นไง นั่นไงว่าแล้ว
ไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
เลย เห็นเต็มสองตาย
พี่น้ำโต ตายการให้ที่เหลือโอ้
จบไวมากเลยอะ
แม่งโคตรรวดเร็วทันใจ
เพจเกิน
เพจมาก
ไม่ไม่เกมละไล่ตี
อันนี้คือ Chaser เล่นเป็นอันนี้โอเคอันนี้คือ Chaser เล่นเป็น
ตะกี้ใครไปบ้างนะ
ทำไมผมไม่เป็นเลยวะ
เมื่อกี้ผมพลาดตรงไหนผมใครตกตายนะ
ใครตีเราใครตีเรา
ไอ้
น้ำตกมาเช็คกับเราดีกว่าน้ำตกมาเช็คกับเราน้ำตกมาเช็คกับเรา
ใช่ใช่ไอ้พี่ไป ไอ้อย่ายืนขวา
โซล่าโซล่ามายืนคุ้มกันหน่อย
แต่จริงๆนะเมื่อกี้กับตายเพราะนิวคุง
น้ำตกไม่ได้เป็น
ก็นั่นแหละตี
เช็คของผมเลย
ไหม
โซล่าโซล่า มันยืนคุ้มกัน
เมื่อกี้ตายเพราะพี่ชาลีฟใช่ป่ะ
ไม่โซล่าไม่เป็นไรเราไว้ใจได้ นายมาอยู่ข้างหน้าเราด้วยหน่อย
แล้วถามผม
ไม่ได้เป็น
เลือดเราเหลือครึ่งเดียวเลยโดยทีตายแน่เลย
เอาแล้ววะเอาแล้ววะต้องมีคนใดคนหนึ่งในนี้
เมื่อกี้เนี่ยเห็นใครอยู่ใกล้คุณกิ๊ฟเนี่ย
ก่อนเปล่าเมื่อกี้โดนตุ๋ยเลยอ่ะพั่ว
แต่เมื่อกี้เหมือน Chaser มันออกมาจากห้องมันออกมาจากห้องขาว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า
ไม่มันเกิดทุกคนในห้องนี้เกิดทุกคน
ใช่ใช่
ไม่รู้เนี่ยแต่เมื่อกี้เนี่ยคุณกิ๊ฟเด้งมาจากเด้ง
อ้าว Gibpuri เฮ้ย Gibpuri หาย
Gibpuri หายเลยเราเลย
เดี๋ยว
อยู่นี่
เดี๋ยว
ตาบอดนะ
นี่ไปไหน
แล้วเห็นแล้ว
ใครวะ
เริ่มหลอยแล้วพี่คนนอนไหม
ส่งดาบมาเพื่อพิสูจน์
ส่งดาบกันเลยส่งดาบกันเลย
โซล่าโซล่าถ้าเราส่งแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวมันไม่เด้ง เดี๋ยวนะใช่คุณกิ๊ฟไม่เป็น
นี่พี่ลิฟเรามารวมกลุ่มกันดีกว่าผมว่าผมเริ่มไม่ไว้ใจคน
ใคร
นิวคุงดาบหน่อยดิ
I will love with
กูจะพิมพ์
โอเคโอเค
เดอะไปพิมพ์ทูทำไมวะ
รีบไปกันมึงกูไปด้วย
ไอบีรีไปแค่
แล้วพวกเราตั้งตีแล้วพวกเราตั้งตีแล้ว
ด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ยคุณครูป่ะเนี่ย คุณครูส่งดาบไปเด้
เกี่ยวไปไหนวะ
ไหนวะ
อ้าว
เมื่อกี้เห็นบางคนอ่ะ
เอาดาบผมคืนมาด้วย
เฮ้ยเดินหายไปไหนหมด
ใครเอาไปใครเอาดาบคุณครูไปเอาคืนคุณครูไปด้วย
เดี๋ยว
โอเค
มีเสียงคนตีมีเสียงคนตี
โซล่าโซล่าเอาดาบคืนนี่คุณครูไปด้วย
อ้าวไม่ได้
โอเค
อุ้ยรู้แล้วอุ้ยแต่บอกไม่ได้
อยู่ห้องฟางผมอยู่ห้องฟางอยู่ไหนอยู่ไหนกันเจอแล้ว
น้ำตกปะเนี่ยน้ำตกปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง เอาคุณครูตายแล้วคุณครูตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีสองถ้า Chaser มีสองคนคุณ
คุณวี่แน่เลยคุณวี่
เจ็บแค่
ไม่เปล่าแล้วอยู่ห้องฟางอยู่ห้องฟางมาดิมาดิ
ฉันใจ
ฟางมันห้องไหนวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่
ให้เธอ
ได้แล้วคนนึง
อีกคนนึงก็นั่นแหละลุยคุงไปว้ายอยู่ข้างหลัง
ไงไงโซล่าโซล่าโซล่าระวังหลบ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 
นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโซล่าข้างหลังโอ้โหวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
โซล่าไม่
เอา
หลังไหนเล่า
เอาโดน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 
เดี๋ยววิ่งอยู่ไหนวิ่งอยู่ไหน
เฮ้ยเราไม่ได้เป็นเราอยู่ห้องขาว
ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
เหลือแค่สองคนจะแหละ
เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรหรอก โซล่าระวังระวัง
โอ้โหโดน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 
หายไปเลยไอ้
ไอ้พี่เนี่ย
คือจะบอกว่าไอตอนน้ำตกกับพี่วีเช็คดาวผมเห็นแล้วแหละว่าน้ำตกมันหยิบ
คือตอนแรกผมว่าจะตีพี่ ตอนแรกผมว่าจะตีพี่ลูวี่เว้ยเพราะว่า
จะหาพี่ฆ่า
เพราะผมจำได้ว่าพี่ลูวี่ไปกับพี่ฮาริสไงผมกำลังจะตีพี่ฮาริสควักมาก่อนไอ้
ไม่มันน้ำตกก็ไปกับเราด้วย
อ๋อ
ความจริงแล้วผมเป็นแค่ตัวล่อ
เอาจริงๆพี่
ไปกับ Chaser สอง
ผมตอนแรกผมสงสัยพี่ชายเอ้ยผมสงสัยพี่ลูวี่กับพี่น้ำตกอะไรเพราะว่าสองคนนี้แลก ดาบกันแค่สองคน
ไม่เราก็แลกดาบตอนคราวที่แล้วเราก็แลกดาบ
ไม่พี่ฟังนะตอนรอบเมื่อกี้พี่แลกกันแค่น้ำตกสองคนแต่พี่ไม่ได้เอาดาบให้ผมดูถูกป่ะนี่คือข้อสังเกตหนึ่งแล้วข้อสังเกตสองผมเห็นน้ำตกมันหยิบ potion ออกมาแล้ว
น้ำตก
อันนี้
ผมอ่ะ
อุ้ยใครตี
มันเป็นแผนพี่มันเป็นแผน
ผมรู้แล้ว
รอให้รู้ว่าผมเป็น Chaser เพ่งเล็งที่จะได้เพ่งเล็งไง
โซระ
ข้าทำหมันไฟส่วนตัว
เฮ้ย พี่ลิฟเป็นพี่ลิฟที่ผมเกือบตายอ่ะ
ครับ
อ้าว
อ้าว
พี่ครับ
อ้าว
ชาลีเหรอ
เอาใครตีวะ
ดักขึ้นมาด้วย
คุณรูบี้ขอ texture Chaser บ้างดิไม่เห็นได้เป็น
เอาเป็นอีกนะ
จริงดิอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ได้เป็น
เอาดาบผมไปเนี่ย
โซล่าโซล่าโซล่าเช็คดาบดิโซล่า ดาบของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็น
เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลยมีคนตายต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่ต่อหน้าต่อตาแต่ไม่เห็นคนตีไม่เห็นคนตี
เกิดอะไรขึ้น
ก่อนหาย
ไอ้ก้อน
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
อ๋อ
ใช่เหรอพี่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
แล้วอยู่นี่ตลอด
เมื่อกี้คนล่องหนเปล่าเมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย
น้ำตกหายไปไหน
น้ำตกตายแล้ว
จริงโอ้ยน้ำตกไป
ตกตาย
จะตายไปเลยดีแล้วมึงอ่ะ
โซล่า
เฮ้ย
โซล่ามีดาบกี่อันเนี่ย
ไล่เต็มฝูงกันขนาดนี้เลย
โซล่าในตัวมีดาบกี่อัน
ไม่สุดดาบก็อยู่กับน้ำตกอ่ะแล้วน้ำตกก็ตายไปแล้ว
ใครกับ
คุณดิวว่าไง
ไม่ใช่ผม
ใคร
คือตอนนี้ทุกคนสบายใจผมได้เลย
ไอ้ดาบผมจบ
เฮ้ย
เฮ้ย
โซล่าเมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครเมื่อกี้เห็นใคร
ไม่รู้
เฮ้ยโอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยฆ่าได้แล้วฆ่าได้แล้วฆ่าได้แล้วก่อนเป็นหนึ่ง
ตอนเหรอ
Chaser อีกคนจัดการด้วย
โซล่าโซล่าโซล่าอ้า นิวคุงระวังนิวคุงระวัง
เอออย่างนั้นแหละ
นิวคุงระวังนั่น
เหลือใครอ่ะ
นิวคุงระวังระวังระวัง
โซล่ากัน
ว่า
มีหน้าละโซล่าไม่ยอมเอาดาบมาให้เขา
เอาเป็นว่ารอบต่อไปผมมีแผนใหม่แล้วล่ะ
จริง ความจริงไม่ได้กะจะไม่ให้นะแต่ไม่ได้ยินเสียง
ผมมีแผนรอบต่อไปแล้วล่ะ ถ้าเกิดผมเป็นอีกนะ
โอ้ โอ้
ตัว
โอ้ย
เฮ้ย Chaser เก่ง Chaser เก่งรอบนี้ Chaser เก่ง
เขาอยาก
ไหมผม
แต่เขาแบบ
ไม่บอกดีกว่าว่าผมจะอาศัยช่วงไหนตีเดี๋ยวรู้แผนหมด
แน่แน่
เดี๋ยวมีงี้ด้วยเหรอ
มีงี้ด้วยเหรอ
แล้วไอ้บอกว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ยมันจะขึ้นชื่อเนี่ยผมยังมองไม่ออกเลยมันขึ้นมาตรงไหน
ไม่มันจะขึ้น
แชทดูได้ฮะเปิดแชทดูได้
ขึ้นในแชท
ขึ้นในแชท
เปิดแชทอ่านนะ
ใช่ใช่
ไม่พอมันเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นข้างๆข้างล่างเลยอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะเขียนว่าอย่างเช่นเนี่ยมิสเตอร์คิวทีแอนโซล่าคีบีเอ็มเป็น Chaser เนี่ย
อ๋อ
ออก
ถ้าดูไม่ทันก็เปิดแชท
ดูเอา
เอางี้ผมจะบอกผมไม่เทคนิคผมนิดนึงให้อ่ะ ผมอาศัยช่วงที่อยู่ใกล้ๆแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนะคุณ
ใครฟันเราอ่ะ
คือเห็นคนตี
อุ้ยคุณครูคุณครูคุณครู
ตีครูตีครู
เราโดน
ตีมั่วไปหมดแล้วเนี่ยเอ้า
กิฟที่ผมทำไมเนี่ย
เอาขอโทษขอโทษ อะไรวะ
กอริลลาไปไหนละกอริ
กอริลลา
ไปแล้ว
อุ้ยโซล่าอุ้ยตกใจ
เฮ้ย
ระแวงอ่ะแม่งเอ้ยเลือดเหลืออีกทีเดียวตายแล้วนะอย่ามาเข้าใกล้เรา ใครเข้ามาหาเราเราฟันหมดเลยนะเว้ย
เพิ่งเดินเข้ามาโดนพี่กิฟตีมาทีหนึ่งคิดกูอยากตีใคร
ก็เมื่อกี้เห็นใครตายต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
เฮ้ยใครตี
ใครตีผม
โอเคผมรู้แล้วว่าใครเป็น
ใครเป็น
ผมก็ตายนะ
เฮ้ย
ผมตายนะ
ตีหมดแล้วตีหมดแล้วเนี่ยใครเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยรักทุกคนเลยคืออะไร
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
โซล่า
นั่นไง นั่นไงว่าแล้ว
ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เลย เห็นเต็มสองตาย
เอาถือดาบทำไมล่ะ
ตายแล้วแหละ
เออ ลืมเลยว่าให้ถือดาบ
เวลามันวิ่งข้างหลังอ่ะจะไปเอากดทางกลางธนูสแปมไปข้างหลังได้นะ
ฮะยังไงอ่ะ
ผมมาเป็น chaser แต่โดน chaser พี่กิฟตีอ่ะ
เออพี่ไม่ได้ตั้งใจไงคือพี่กำลังตีรัวๆอยู่เว้ยตีนิวอยู่เลยเมื่อกี้
เห็นเมื่อกี้เนี่ยเรา
Chaser เป็นยังไงอยากรู้
จ๋าได้เป็น chaser
เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นคอนเมื่อกี้เนี่ยเรา
ผมว่าแล้วอ่ะผมว่าแล้ว
ทุกคน
ไอบิลีเอโกโก
โอกาสสุ่มให้ผมเป็น chaser 0%
เฮ้ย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 ต่อหน้าต่อตาใครใครใคร
หาย
ใครเนี่ยใคร
ใคร
คุณวี่ ดับเลยดับเลย
โอ๊ยโอ๊ยดับเลยดับเลยได้
กูวิ่งอยู่
ใครฆ่าเนี่ย
เองได้เองได้เองได้
Chaser ตายหนึ่ง Chaser ตายหนึ่ง
เอาแล้วเหลือ3คน
Chaser ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งเหรอ
ชาลีฟไอ้คุณครูด้วยจบ
อ้าวเหลือสองคน
เอาเฮ้ยแล้วเหลือกอนกับน้ำตกเอ้า
เอา
อ่ะแล้วตายคู่นี่คืออะไรอ่ะ
คนนี้อีกแล้วอ่ะแลกเลือดอ่ะแลกเลือดจริงๆอ่ะแลกเลือดว่ะ
เหลือใครเลยสักคน
แลกเลือด
ตายทั้งคู่นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้คู่ไงมันตกแรกกันตกกันตกกันพร้อมกัน
ผมเชื่อว่า
เมื่อกี้
เชื่อว่า
เริ่มเกมมาไม่มีเวลาให้
เชื่อว่าพี่เห็นเทคนิคผมแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้ผมกับ กรเป็น
เฮ้ย
อ๋อ
ถ้าเกิดผมกับพี่ลูวี่จับคู่กันอีกปีศาจดีๆนี่เอง
แต่พลาดไปก่อนโถไม่เพราะเราโดนลิงตีไงลิงตีแล้ว
แล้วเดี๋ยวแล้ว
อุ้ยอะไรใครตี
ตีกลับเลยแม่
เดี๋ยวแล้วทำไมลิงมันถึง แล้วทำไมลิงมันถึงได้ล่อนหนได้
นั่นดิ
ไปคือผมปา potion ลิงวิ่งมาพอดีก็เลยโดน
อ๋อ แล้วทำไมคุณครูตายแล้วเนี่ย
ได้มัน
นี้นี่เอง
คือ chaser อ่ะมันมีเทคนิค
อุ้ย
รู้แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะเห็นต่อหน้าต่อตาเลยน้ำตกเปล่าเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหลังคุณวี่อ่ะ
แล้วเปล่าตัวละเปล่า
โซล่าโซล่า
ไอโซล่า
แน่แหละ
โซล่าโซล่า
แบ่งให้ผมเป็นบ้างดิ
ที่โซล่าเป็น
เป็นที่ไหนเล่า
โซล่า
อ๋อ
ตัวละเร็ว
ทำไมวะไอคนที่กูไว้ใจแม่งเป็นทุกคน
เออ
ยิบตัดไป
ไอ้ก่อน
นิวป่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยเหลือสองคนแล้วเหลือสองคนแล้ว
แล้ว
กด potion ดิกด potion กลายเป็น chaser กด potion เอาละ
เอาแล้วยังไงยังไง
ข้างหลังคุณดิวข้างหลัง
เฮ้ยคนตายอย่าพูดดิ
ไม่อย่าบอกดิอย่าบอกดิอย่าบอกดิ
อ้าวเหรอ
เออเอาบอก
โอ้โหโอ้โห
มันเหลือ
เป็นที่พูด
โอเคโอเค
ไม่มีสิทธิ์พูดใช่ไหมไม่มีสิทธิ์พูดใช่ไหมถ้างั้นก็
ไม่เรา
ธนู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 
พี่กิฟอย่าให้ความพยายามผมสูญเปล่านะ
ไอ้นี่แล้วเหรอ
โอ้โห
อุ้ยเอาแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย
เอาละครับ
ตีเลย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 
ยังไงยังไงยังไง
อยู่ไม่สุขเลยในตอนนี้
วนไปวนมาแล้วจิตใจไม่สงบ
ไออินวิกี่วิอะฮะ
นาทีครับปรับใหม่ละ
นาที
นานเวอร์
นานเกินเปล่าเนี่ย
ไม่นานไม่นานไม่นานหรอกไม่นานหรอก
10 วิเลยนะ
มันมี trick มันมี trick วิธีใช้อยู่ต้องใช้ให้เป็น
หายทั้งหมดแล้ว
อ้าว
เอว
โอ้ย
เกมมาก
ลังมันจะรู้
ทำไมผมไม่เป็น
โอ้ป้าป้าโอเอ
บอกมาอยู่พี่
ไม่รู้
เดี๋ยวลองดูรอบนี้อาจจะได้เป็นก็ได้
ไอรีบกดจัดเลย
เฮ้ยเป็นโซเ
ฮ้ย
เฮ้ยไม่แล้ว นิวคุงเขาเนี่ยจะได้เป็นก็ได้นะ
เสียดาย
ทำไมนิวคุงเงียบๆอ่ะ
ดินิวคุงเงียบๆอ่ะ
อยากเป็นบ้าง
นิวคุงงอนแล้วนิวคุงงอน
ผมว่าผมพอรู้แล้วว่าใคร
ไอ้
ตีกันเอ้า
เฮ้ยเสียงใครใคร
ใครใคร
เสียงปลาโมชั่น
ปายาละคนปายา
ไม่ใช่กรไม่ใช่พี่กิฟต์ไม่ใช่ใครวะชื่ออะไรวะ
เฮ้ย
ใคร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 
ใครใคร
เมื่อกี้เราหมดอยู่
ไอ้กอนไอ้กอนใช่ไหม
พี่กีฟพี่กีฟพี่กีฟ
มันเรียกว่าคำสุดท้ายของชีวิตนะแก ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันหลุดปากตอนตายอะแกเขาจะไอ้กะยังไม่พูดว่าก่อนเลยแค่ไอ้กะ
ไอ้รีบ
แล้วเมื่อกี้นี้คุณชาลีเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็น
ไอ้กอนกับใครอะใช่
นิวคุงกับผม
อันนี้คุงกับกอนโอ้โห
เมื่อกี้นี้เราตีใครตายวะ
เหรอนิวคุงเหรอ
อ่ะฮะ
โอ้นี่สุดนิวคุงก็ได้เป็น
เลยคุณดูแถเลยเมื่อกี้
โอ้
แล้วเมื่อกี้นี่ใครไป
พี่คิดอะไรกับผมเนี่ยพี่
เดี๋ยวดิ
อยู่ใกล้ผมมากรู้สึกหวั่นไหว
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ผมตีชาลีฟตายแล้วจู่ๆก็ขึ้นจบเกม
อ้าว
อ้าว
ก็ไม่
ไอ้เหี้ยกำลัง
เฮ้ยเกมนั้นผมไม่ได้เป็น
ไม่ก็เมื่อกี้คุณครูมาตีผมไงจนตาย
เมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ต่อหน้าเราใช่เห็นแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยเรากำลังโดดตีเล่นอยู่แล้วจู่ๆชาลีฟเดินผ่านประตู
อุ้ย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 ครูเปล่าเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ใครเนี่ย
จะส่งนาฏกรรมไม่ชัด
โซล่าเหรอ
โซล่า
เก็บ
เอาจริงนะเกมเนี้ยเอาจริงนะเกมแนวเนี้ยผมไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ถูกล่านะผมเหมาะจะเป็นผู้ล่ามากกว่า
นิวคุงทำไมมาเข้าใกล้เขา
เขา
ใคร
คุณนิวเชื่อผม
โซล่าโซล่า
เกือบเป็นที่ไหน
เอ
อ้าวแล้วทำไมไม่จบอ่ะ อ้าว
แล้วก็
เดี๋ยวไม่กดได้ไม่กดได้เดี๋ยวไม่กดให้แป๊บนึงอะไรวะบักอะไรวะ
แล้วเหรอคุณวี่
ปีกเลย
แล้วคุณวี่
เฮ้ยบ้าเราแก้แล้วนะ
ยิงตัวเองตายยิงตัวเองตายยิงตัวเองตาย
สรุปใครเป็นสรุปใครเป็นกิฟต์เหรอ
เขาเนี่ยแหละ
พี่ยิงตัวเองตายแล้วแหละจะยิงตัวเองตาย
เขาหัวเราะดิหัวเราะสะใจมาก
โอ้โห
มัน
เอาแล้วคะแนนเขาไม่ขึ้นนะ
นี่แล้วทำไมมันบั๊กงั้นน่ะปกติมันต้องไม่บั๊กนะสิ
คะแนนผมก็ไม่ขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวสถานะมันยังติดอยู่ที่ตัวเขาอยู่เลยเนี่ย
ธนูอ่ะใครยิงไว้อ่ะ
ธนูใครอ่ะ
ดูตัวเอง
ธนูตัวเองนั่นแหละ
โอ้ยเวียนหัว
ไม่เนี่ยลูกธนูยังปักอยู่
มันปักอยู่เนี่ยผมเก็บเดิน
แม่งเลย
มีปันที่เข่า
ดูปักหัวเข่า
โอ้ยเวียนหัวมากโอ้
พี่ไม่เห็นเหรอฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
เขาหน เจ็บเจ็บนะเขาหนเลยคืออะไร
ตัวมาเลย
โอ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
เอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบวกบวกบวก
ตายมีคนตาย
คุณวี่มาเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่าเข้ามา
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ใครก็ตามมาอย่านะเว้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม Gibpuri
ยังไง
Gibpuri บ้าเลยเหรอ
คนร้าย
เดี๋ยวเจออยู่เนี่ย
ตกที่ไหนน้ำตกหรือเปล่า
เออน้ำตกเหรอ
เฮ้ยอะไรใครอ่ะใครร้อยโหดผ่านไป
คนร้ายใช่ไหมน้ำตก
ไม่ใช่แล้วกันฮะ
น้ำตกแน่
มันเขามาแล้วเขามาแล้ว
ๆน้ำตกแน่เลย
เอาเฮ้ย
น้ำตกไม่ใช่เหรอ
เปล่า
บอกแล้ว
เหลือสองคน
ก็เหลืออยู่สองคนอ่ะ
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
เขาเหลือครึ่งใจเมื่อกี้
ตายโง่อะ